ยินดีต้อนรับสู่ช่อง สุขใจด้วยธรรม พื้นที่เล็กๆแห่งนี้ขอเป็นแสงสว่างเบาๆ ให้กับจิตใจของทุกท่าน ในวันนี้ขอเชิญทุกท่านร่วมรับฟังบทธรรมะที่จะช่วยเปิดใจ ผ่อนคลายความคิด และนำทางสู่ความสงบ กับหัวข้อ ธรรมะในชีวิตประจำวัน เจ็ดวิธีฝึกใจให้เป็นสุข ขอให้เสียงธรรมพาใจของท่านกลับสู่ความสงบ และเป็นเพื่อนร่วมทางในยามที่ใจต้องการการพักผ่อน หากพร้อมแล้ว ขอให้ทุกท่านหลับตา วางความวุ่นวายไว้ข้างนอก แล้วฟังธรรมะด้วยหัวใจที่เบา
บทธรรมะ ธรรมะในชีวิตประจำวัน เจ็ดวิธีฝึกใจให้เป็นสุข ชีวิตของคนเราทุกวันนี้ เต็มไปด้วยความเร่งรีบ มีทั้งเรื่องให้คิด เรื่องให้กังวล เรื่องที่ควบคุมไม่ได้ และบางครั้งเราก็ลืมไปว่า สุขแท้จริงนั้นอยู่ไม่ไกลเลยหากเพียงเราฝึกใจให้เข้าใจธรรมะในทุกวันธรรมดา วันนี้ขอเชิญทุกท่านมานั่งฟังกันเงียบๆ ปล่อยใจให้เบา วางภาระต่างๆไว้สักครู่ เราจะมาฝึกใจไปด้วยกัน ผ่านบทบรรยายธรรมะเรื่อง เจ็ดวิธีฝึกใจให้เป็นสุขในชีวิตประจำวันวิธีที่หนึ่ง หยุดเปรียบเทียบแล้วใจจะสงบ หลายครั้ง ความทุกข์ของเรามาจากการมองคนอื่น มากกว่าการเข้าใจตัวเอง เราเผลอเปรียบเทียบกับเขา ว่าเขารวยกว่า สวยกว่า สำเร็จกว่า แต่ในทางธรรมะ ชีวิตแต่ละคนต่างมีกรรมเป็นของตนเอง สิ่งที่เขาได้ไม่ได้มาฟรี สิ่งที่เราไม่มีก็ไม่ใช่ว่าไร้ค่า การหยุดเปรียบเทียบ คือการหันกลับมาดูว่า วันนี้เราพัฒนาใจมากขึ้นหรือยัง สุขแท้ไม่ต้องดีกว่าใคร สุขแท้คือ ไม่ทุกข์เพราะใจตัวเอง
วิธีที่สอง วางเรื่องอดีต อย่ากอดมันไว้นาน คนจำนวนไม่น้อย ใช้ชีวิตในปัจจุบัน ด้วยใจที่ติดอยู่ในอดีต อดีตที่ทำผิด อดีตที่เจ็บ อดีตที่ยังไม่ยอมรับ แต่เมื่อมองผ่านธรรมะ เราจะพบว่าทุกอย่างเป็นไปแล้ว ต่อให้ย้อนคิดเป็นพันครั้ง มันก็ไม่ได้เปลี่ยนสิ่งที่เกิดขึ้น การฝึกใจให้เป็นสุข คือการยอมรับอดีต เรียนรู้จากมัน แล้วค่อยๆ ปล่อยวาง เราทุกคนล้วนผิดพลาดได้ แต่อย่าให้ความผิดพลาดนั้น ขังเราไว้กับความทุกข์ชั่วชีวิต
วิธีที่สามสร้างเมตตาในใจทุกวัน ลองเริ่มต้นเช้าวันใหม่ ด้วยการอธิษฐานว่า ขอให้เรามีเมตตา มีความปรารถนาดีต่อทุกคน แล้วคุณจะเห็นว่า ใจที่มีเมตตา เบากว่าใจที่โกรธแค้นหลายเท่า เมตตาไม่ใช่แค่การให้อภัย แต่คือการยอมรับว่าคนทุกคนต่างก็มีทุกข์ เมื่อเข้าใจ เราจะไม่ตัดสินเขา แต่จะเอ็นดูเขาเหมือนที่เราเอ็นดูตัวเอง วิธีที่ สี่ ฝึกสติในเรื่องเล็กๆ สติไม่ใช่แค่เรื่องการนั่งสมาธิ แต่คือการรู้ตัวในทุกเรื่องเล็กน้อยในชีวิต เช่น รู้ว่ากำลังล้างจาน รู้ว่ากำลังกินข้าว รู้ว่ากำลังพูดกับใคร การมีสติช่วยให้เราอยู่กับปัจจุบัน ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่หลงอารมณ์ และเมื่อใจอยู่กับปัจจุบัน ใจจะไม่ถูกอดีตหลอก และไม่วิตกกับอนาคต วิธีที่ ห้า ลดความคาดหวังแล้วจะไม่ผิดหวังบ่อย หลายคนเป็นทุกข์เพราะตั้งความหวังสูงเกินไป หวังว่าเขาจะเข้าใจ หวังว่าโลกจะเป็นอย่างที่ใจอยาก ธรรมะสอนว่า โลกไม่เคยเป็นไปตามใจเรา มีแต่ใจเราที่ต้องเรียนรู้จะอยู่กับโลกให้ได้ การฝึกใจให้สุข คือการปรับความหวังให้พอดี เมื่อใจไม่ผูกติดกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ใจจะเบา และมีที่ว่างให้ความสุขเข้ามาแทน วิธีที่ หก พูดน้อยลง คิดน้อยลง วุ่นวายน้อยลง ในแต่ละวัน ลองสังเกตดูว่า สิ่งที่ทำให้ใจเราทุกข์ หลายครั้ง มาจากคำพูด หรือความคิดฟุ้งซ่าน ธรรมะสอนให้พูดแต่พอดี คิดแต่พอดี ไม่พูดร้าย ไม่นินทา ไม่คิดมาก คำพูดที่ดีเป็นบุญแก่ตัวเราและคนฟัง ความคิดที่ดีเป็นปุ๋ยให้ใจเราเติบโต
วิธีที่ เจ็ด หมั่นพิจารณาความไม่เที่ยง สุดท้าย วิธีที่ลึกซึ้งที่สุด คือการพิจารณาความจริงของชีวิตว่า ทุกอย่างไม่เที่ยง ไม่มีอะไรจีรัง ไม่ใช่คน ไม่ใช่ของ ไม่ใช่ความรู้สึก เมื่อเราเข้าใจสิ่งนี้อย่างลึกซึ้ง ใจจะเริ่มปล่อยวางโดยไม่ฝืน ความทุกข์จะเบาลง เพราะเราเข้าใจว่าธรรมชาติของทุกสิ่งคือการเปลี่ยนแปลง
ช่วงจบ สรุปและส่งท้าย ขอขอบคุณที่ทุกท่านร่วมฟังธรรมะจนจบ ทั้งเจ็ดวิธีนี้อาจฟังดูง่าย แต่หากนำไปฝึกใจจริงๆ จะเปลี่ยนวิธีมองโลกของเราไปตลอดชีวิต ทุกวันคือโอกาสในการฝึกใจ ทุกลมหายใจคือการเริ่มต้นใหม่ หากท่านใดนำไปใช้ในชีวิตจริง ขอให้พบแต่ความสงบ ความสุข และความเบาในใจ ขออนุโมทนาบุญแก่ทุกท่านที่รับฟังธรรมะนี้ สาธุ